เมื่อเราได้ยินคำว่า love bombing love bomber เนี่ยเราก็เกิดคำถามในใจว่า คนที่เขาเป็นแบบนี้มันเกิดจากอะไร มันมีสาเหตุมาจากเรื่องราวในวัยเด็ก background อะไรของเขาหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะว่า มันอาจจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำให้เขาเป็น love bomber ค่ะ ก็คือการขาดความมั่นคงทางอารมณ์ในครอบครัวค่ะ ผู้ที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีความไม่มั่นคงทางอารมณ์ หรือมีพ่อแม่ที่ไม่แสดงความรักอย่างชัดเจนค่ะ อันนี้อาจจะคุ้นๆกันนะคะ อาจจะพยายามเติมเต็มความขาดหายทางอารมณ์ ด้วยการแสดงออกเกินเหตุในความสัมพันธ์เมื่อโตขึ้นค่ะ การทุ่มเทความรักอย่างรวดเร็วและมากมาย เป็นวิธีที่พวกเขาพยายามหาความมั่นคงที่ตนเองขาดในวัยเด็กค่ะ มันดูเหมือนคล้ายคุ้นไปหมดอะค่ะ ข้อต่อไปค่ะ พ่อแม่ที่แสดงความรักเกินขอบเขตหรือเลี้ยงดูแบบเผด็จการค่ะ อันนี้ก็เชื่อว่ามีผลแน่นอนค่ะ หากผู้กระทำ Love bombing เนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่มีการแสดงความรักที่มากเกินไปหรือเผด็จการนะควบคุมนะ พวกเขาอาจเรียนรู้พฤติกรรมการควบคุม หรือการใช้ความรักเป็นเครื่องมือในการจัดการผู้อื่น การที่พ่อแม่พยายามควบคุมลูกผ่านการให้หรือดึงความสนใจทำให้เด็กโตขึ้นมาและมีพฤติกรรมเป็น Love bomber ค่ะ โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ ถึงได้บอกในคลิปที่ผ่านมาว่าบางครั้งคนที่เขาเป็น Love bomber เขาก็ไม่รู้ตัวค่ะ แต่เราไม่สามารถที่จะ เราก็ไม่เลือกคบสิ มันถึงตอนนั้นอะ เมื่อความรักเข้าตามเมื่อมันคลั่งไคล้แล้วมันคิดอะไรไม่ได้แล้วค่ะนะถูกปฏิเสธในวัยเด็กค่ะ ตรงนี้นะคะ ผู้ที่เคยถูกทอดทิ้ง หรือถูกปฏิเสธจากพ่อแม่หรือคนในครอบครัวค่ะ อาจมีความกลัวว่าจะถูกทิ้งอีกในอนาคตนะ พวกเขาอาจใช้การแสดงความรักและการเอาใจเกินเหตุในความสัมพันธ์ เพื่อป้องกันไม่ให้คู่ของตนจากไป คือการตอบสนองต่อความกลัวที่มีต่อการถูกทอดทิ้งค่ะนะข้อต่อไปค่ะ ครอบครัวที่มีปัญหาทางอารมณ์หรือความสัมพันธ์ค่ะ หากเติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหาทางอารมณ์ เช่น พ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยหรือมีการหย่าร้างค่ะ อาจทำให้พวกเขาพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมั่นคงมากเกินไป การแสดงความรักอย่างรวดเร็วและมากมายเนี่ยอาจมาจากความพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ต่างจากที่พวกเขาเคยประสบในวัยเด็กค่ะ อันนี้จริงค่ะ เจอมานะ ข้อต่อไปค่ะ พ่อแม่ที่ไม่ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน ครอบครัวที่ไม่มีการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจทำให้พวกเขาไม่เข้าใจความรักที่ต้องใช้เวลาและความเข้าใจที่ลึกซึ้งนะ อันนี้บอกว่าเลยออกสรุปว่าภูมิหลังจากครอบครัวของ Love Bombers เนี่ย มักเกี่ยวข้องกับการขาดความมั่นคงทางอารมณ์นะการเลี้ยงดูที่ขาดขอบเขต หรือประสบการณ์ที่ไม่สมดุลในความรักในวัยเด็กทำให้พวกเขาพยายามใช้ความรักและการควบคุมในความสัมพันธ์ เพื่อตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ที่ไม่ได้รับการเติมเต็มในอดีตค่ะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เคยเห็นนะคะ จริงค่ะ ก็ให้เราไปทบทวนนะคะ บางคนอาจจะจริง บางคนอาจจะไม่จริงนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องของ personal เป็นเรื่องของประสบการณ์ของแต่ละคน แต่มันจะมีส่วนในบางข้อแน่ bombers แล้วคุณจะเข้าไปอยู่ในวังวนนั้นนะคะ โดยที่เขาและคุณก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้น คุณต้องศึกษาเรียนรู้ พี่พิชชี่มีคอร์สที่ชื่อว่า Love Bombing ให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้เพื่อเป็นประการปกป้องตัวคุณเอง ปกป้องหัวใจ ปกป้องจากความล้มเหลว ความเสียหายในชีวิตของเรานะคะ หลายคน move on ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราไปโดนตัวนี้มาค่ะนะ Love bombing เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับออกค็อกเทลฮอร์โมน พวกโดปามีน เซโรโทนิน ออกซิโตซิน อะไรพวกนี้ ซึ่งมันเป็นสารตัวเดียวกับสารเสพติดที่เรารู้กันนะ